มาล้าง นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวน้ำจะ ให้ดูนะคะ มันเป็นแบบนี้นะคะ แบบ นี่ใบมันจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ ก้านเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใครไปเจอก็เอามาทำแกงเทโพได้นะคะ อันนี้นะคะถ้าภาษาที่เราสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้คือ Japan knotweed นะคะ บางทีเขาก็บอกว่าทานไม่ได้ ทาน ที่คนที่นี่อะค่ะ คนที่เยอรมันเขาจะไม่ทานกันนะคะ แต่ว่าที่ Japan ญี่ปุ่น นี่นะคะ หรือบางที่เขาก็ทานกันค่ะ แต่ว่าวิธีการทานของเขาคือ เอาที่มันไม่สูงเกิน50 เซนนะคะ ที่มันยังอ่อนๆอยู่นะคะ ถ้าแก่แล้วมันมีสาร โอ้ยร้อน ถ้าแก่แล้วมันมีสาร บางชนิดอะค่ะที่ ไม่ดีต่อร่างกายนะคะ สะสมพิษ ก็พยายามหักที่มันอ่อนๆ ไม่เกิน50 เซนนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ น้ำก็เอา วันนี้ไปดูมันอ่อนมากค่ะ มันเพิ่งขึ้นนะ น้ำไปดูมาแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นแล้วนะ น้ำก็เอามาล้างอย่างนี้ ปกติแล้วน้ำไม่ค่อยกลัวความเปรี้ยวของมันนะคะ นี่ น้ำก็จะเอามาแบบนี้เลย ถ้าบางคนกลัวความเปรี้ยวของมันก็ลอกเปลือกนะคะ ไอ้เนี่ยคือ มันก็ ไอ้ ความเป็นพิษของมันอ่ะ ก็เหมือนลาบาบ้านั่นแหละค่ะ ใครที่รู้จักลาบาบ้าก็มันก็จะเป็นพิษเหมือนกัน ถ้าเกิดเราเก็บแก่เนาะ นี่ อันนี้มันต้นใหญ่มากเลยนะคะ น้ำก็เก็บอันนี้มา นี่ ล้างเสร็จแล้ววิธีการเตรียมน้ำเย็นไว้อย่างนี้เลยนะ อันนี้มันเป็นน้ำเย็น เสร็จแล้วเนี่ยน้ำก็จะเตรียมน้ำ ร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วน้ำก็มาเตรียมน้ำร้อน นี่นะคะ น้ำก็ต้มน้ำเดือดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วผักเนี่ยน้ำก็จะหั่นเป็นท่อนประมาณนี่นะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้ค่ะ นะ เดี๋ยว มาดูกันตอนหั่นเสร็จนะคะ หั่นแบบนี้เลยค่ะ วิถีพิถันหน่อย แค่นี้ก็พอกินเป็น1 ปีแล้วนะคะเนี่ย มันก็จะเหนียวเหนียว อย่าลวกนานนะคะ ลวกให้มันพอมันตายสีเฉย ยอดมันนี่อร่อย ทำแกงเทโพ ฮะ What you looking for? นี่นะคะ น้ำก็ตัดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็น้ำเดือดๆนี่นะคะ เทลง เอาลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกพอมันตายสีเฉยๆ นะ แฟน อุ้ย กระเด็นไปนู่นเลย นี่ค่ะ อะไรลูก Who give it for you? Who give it for you? คุกกี้เอาให้ป๊าเอาให้ได้ไง ใครเอาให้อยู่ คือของมันเปรี้ยวนะคะ มันก็จะเป็นสีแบบไม่เขียวเข้มเนาะ น้ำมันน้ำพอแล้ว ลวกๆพอมันตายแบบนี้
Clean.
อะไรปุ๊ด
Oh, it's put.
ทำไมปุ๊ด
Ah, the box is put.
ใครทำปุ๊ด
Nita, my put. Nicht. My put.
Yeah, Mom.
เสร็จแล้วนี่นะคะ พอมันเย็นแล้วนะ ก็เอานี่เลย เอาใส่ตะกร้าให้อย่างนี้ ให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ เสร็จแล้วก็มาแพ็คสูญญากาศ น้ำซื้อมาแล้วเด้อ เครื่องทำสูญญากาศ นี่แหละ อันนี้มันก็อ่อนๆอยู่เนาะ น้ำเอาหมดเลยแหละ อันไหนหัก รีบหัก รีบหัก รีบทำ หักแล้วก็มาทำเลย นี่ โอ้ ดู ดู คน อร่อยเว้ย นี่แอปเปิลดองนะคะ น้ำดองไว้กิน หาพื้นที่ให้อันนี้ก่อน ดูน้ำก็ทำเดือดๆ จัดๆ เลย พอมันเดือดแบบนี้นะคะ ก็ยกไป ตักใส่น้ำเย็นค่ะ อันนี้น้ำกินมา 2 ปีแล้วนะคะ